สวัสดีครับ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 
มา
ก็
อย่า Difflam Difflam Difflam
สำหรับ ฮะ ฮะ
ไปพี่กินมา
<laughs>
วันนี้มาร่วมงานอีเวนต์กับทาง Difflam เป็นไงบ้างพี่กินกับสองงานวันนี้
ครับ ก็ดีเลยครับ เพราะว่าเป็นปีที่ 2 ของการเป็นพรีเซนเตอร์กับทาง Difflam ด้วย แล้วก็เป็น อะไรเนี่ย เป็น
ตั้งแต่เด็กเหรอ
<laughs> ฮะ แล้วก็เป็นแบบว่าเป็น Product ที่เราใช้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมว่าเรา ไม่ใช่แค่กับการร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ากิจกรรมในแต่ละวันเนาะเราประชุมงานเราอะไรอย่างเงี้ยเราพูดคุยอยู่ตลอดแล้ว เรานอนน้อยหรืออะไรเงี้ยหรือเราอาจจะรับ เชื้อโรคอะไรเข้าไปอะไรเงี้ย Difflam เขาก็มีในเรื่องของการฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระคายคออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเหมือน item ติดกระเป๋าที่มันก็เหมือนกินทุกวันเลยครับผมว่าก็ดีแล้วก็happy แล้วก็คราวที่แล้วที่มาที่นี่ก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายก่อนที่จะไปเรียนต่อด้วยครับใช่
มีหลากหลายรสชาติด้วยตอนนี้ที่ออกมาให้ทุกคนเลือกตามที่รสชาติตัวเองต้องการได้เลย
ครับ ครับก็ใช่จริงๆแล้วทาง Difflam เขาก็มีทั้งหมด สามรสชาตินะครับผมก็จะมีตัว Honey Lemon นะครับผมแล้วก็จะมี Orange บวก Vit C แล้วก็จะมีตัว Wild Berry นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีขายทางร้านสะดวกซื้อแล้วสามารถซื้อได้แบบ24ชั่วโมงสะดวกมาก
อย่างนี้นี่ชอบรสไหนมากที่สุดแล้วถ้าตัวเอง
ผมชอบHoney Lemon เพราะว่าผมว่ามันทานง่ายแต่จริงๆแล้วปกติก็จะกินแบบสลับไปสลับมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ส่งมาให้ทุกอันแล้วเราก็แบบหยิบสลับมาหมดอันนั้นแล้วก็หยิบอันใหม่มาอะไรเงี้ยอุ๊ย ครับ
แต่มันช่วยได้จริงๆใช่ไหม
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยเรื่องฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่า บางวันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราต้องฝืนใช้เสียงอะไรเงี้ยเสียจนโอ้โฮแสบคอหมดเลยกินเข้าไปมันก็ช่วยลดการระคายด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะให้พี่คิดฝากหน่อยฮะสำหรับคุณเพื่อน
ได้ครับก็ยังไงฝาก Difflam ด้วยนะครับทุกคนใครที่ เจ็บคอระคายคอนะครับผมอย่าลืม Difflam นะครับมีทั้งหมด3รสนะครับผมตอนนี้ก็ซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านขายยาทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ หาเจอที่ไหนก็ซื้อได้ตรงนั้นแหละครับผม ครับ
โอเค พี่กิ้นเหมือนใกล้วันเกิดแล้ว
ครับ
ปีนี้เหมือนประกาศงดรับของขวัญจากแฟนๆเลย
ครับ
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็ จริงๆจริงๆ อยากตั้งใจทำมาสักหลายปีแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ปกติทุกๆปีอะไรเงี้ยวันเกิดก็จะมีการเหมือนกับว่ารับของขวัญเป็น culture มาตั้งแต่สมัยที่อยู่นาดาวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าของมันเยอะหมายถึงว่าคนเอาของมาให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งมีเงินด้วยมีของด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่า คือเราก็ดีใจแล้วเราก็ซึ้งใจที่หมายถึงว่ามีคนแบบเขารักแล้วเขาก็support เอาของมาให้เยอะอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่ามันมี ของหลายๆอย่างมากที่เราตัวคนเดียวหรือครอบครัวเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะใช้งานใช้ประโยชน์จากของได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่า ปีนี้แบบ ไม่อยากรับของแล้วอยากจะให้เหมือนกับว่าให้ถ้าคนควรจะเอาเงินไปซื้อของควรจะเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเอามารวมกันแล้วก็ไปบริจาคดีกว่าอะไรเงี้ยไปบริจาคสภากาชาดให้เหมือนกับว่าให้มันเกิดประโยชน์กับสิ่งที่ทุกคนแบบส่งมาดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนเป็นการทำบุญไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วปกติหมายถึงว่าเงินที่แฟนๆเขาให้มาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้มาในรูปแบบของแบบ ช่อดอกไม้หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งปกติอะก็จะรวบไปทำบุญ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเดี๋ยวก็ดีเลยอันนี้ไม่ต้องแกะแล้วก็ให้ ตรงไปทางนู้นเลยแล้วก็เหมือนกับว่าร่วมทำบุญด้วยกันช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็ง
แฟนๆทราบข่าวแล้วแฟนก็ชื่นชมกินเพราะว่าใช้ชื่อเสียงตัวเองในการส่งต่อให้กับคนอื่นด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
เป็นผู้ป่วยมะเร็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ครับ
ทำไมถึงอยากเลือก
เออทำไมถึงเลือก
เออถ้าไม่อยากจะช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง
ตรงนี้อะ กิน
ผมว่ามะเร็งมันเป็นโรคที่ จริงๆทุกๆโรคอะนะแต่ผมว่าหมายถึงว่าเราอาจ จะ เวิร์กช็อปกับการทำหลานม่ามาอะไรเงี้ยเลยได้มีความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นโรคที่ทรมานนะทรมานแล้วก็หมายถึงว่ามันเวลาคนจะไปคีโมทีไปทำอะไรทีมันทำลายทั้งแบบมันแบบมันเหนื่อยมันทำลายร่างกายแล้วมันแบบมันเหมือนกับว่ามันต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจเยอะอะไรเงี้ยผมว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเขาต้องสู้กับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สู้กับตัวเองสู้กับโรคร้ายอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่า ใครที่ถ้าเรามีโอกาส ได้ต่อยอดหรือว่า เอาเงินส่วนเนี้ยไปช่วยคนที่ เป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยผมว่าก็ดีเหมือนกับว่าสร้างโอกาสที่ดีให้กับเขาอะครับ
มันก็เหมือนแค่ประกาศวันเดียวแฟนคลับก็ร่วมไปทำบุญกันเยอะแล้วตอนนี้
ดีเลยครับเยี่ยมเลยครับ
ตอนนี้เป็น
กิน
ก็เริ่มมาแล้วครับ
มันเกี่ยวด้วยไหมกินกับการที่กินเคยไปบริจาคตามโรงพยาบาลต่างๆหลายๆที่แล้วรู้สึกว่ามันได้ใช้ประโยชน์จริงๆจากสิ่งที่เรามอบให้เหมือนกัน
ก็ใช่ใช่ครับก็ผม ส่วนใหญ่ถ้าผมทำแบบบริจาคอะไรเงี้ยผมก็จะบริจาคกับโรงพยาบาล เสียส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ปีนี้แบบวันเกิดวาระวันเกิดพอดีก็เดี๋ยวผมก็จะร่วมบริจาคไปด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าชวนทุกคนบริจาคด้วยกันแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นก้อนนี้ส่งให้ทางสภากาชาดไปอะไรเงี้ย
มีเป้าหมายไหมคะกินว่าอยากจะได้ยอดสักเท่าไหร่
ไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่มีเลยครับตาม แรงศรัทธาจิตศรัทธาเลยครับผมเอาที่แบบทุกๆคนแบบhappy เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยครับ
นอกจากการทำบุญแล้วกิจกรรมล่ะแฟนๆเขาบอกว่าก็อยากจะมาแสดงความยินดีกับกินด้วยเหมือนกันนะกับแบบ
ครับ
วันเกิดอะไรแบบเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะมีรวมพลเดี๋ยวจะมีรวมพลหมายถึงว่ามาเจอกับแฟนๆมาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะมีเข้าไปที่สภากาชาดอะไรเงี้ยแบบ
ประกาศ
ส่งมอบอะไรอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าคงมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ได้คุยกับแฟนๆครับ
ของขวัญนี่คือไม่ใช่จากแฟนๆแล้วคนใกล้ชิดล่ะสามารถรับได้ไหมเปิดรับได้ไหมแบบอยากจะมอบให้เพื่อนเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ของขวัญจากคนใกล้ชิดเหรอจริงๆก็ ให้ได้แต่หมายถึงว่าผมก็รู้สึกว่าไม่จริงๆผมว่า ผมมีโอกาสที่ดีแบบเยอะแล้วอะไรเงี้ยผมมีโอกาสที่ดีเยอะแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยหมายถึงว่าจริงๆแล้วแค่ อ่า ยัง keep connect กันไปกินข้าวกันส่งความรู้สึกดีๆให้กันผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะใช่
แสดงว่าปีนี้พี่จะถามคำถามมาได้แล้วว่าปีนี้กินอยากได้ของขวัญอะไร
ฮะ ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่อยากได้อะไรอะไม่อยากได้อะไรเลยหมายถึงว่ารู้สึกว่าอยากใช้เวลา กับคนที่เรารักกับคนดีๆรอบตัวอะไรเงี้ยผมว่าแค่นั้นรู้แล้วก็แบบเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมี ช่วงเวลาที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้คือของขวัญที่แบบดีที่สุดฮะ ฮะ
แฟนๆคิดถึงงานแสดง
ฮะ
ปีนี้จะมีอีกไหมฮะสำหรับมีโปรเจกต์บ้างไหมงานแสดง
ปีนี้ ไม่น่าจะมีแล้วครับเพราะว่ามันจะสิ้นปีแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่า ไม่มีแล้วก็ไม่ยังไม่มีใครติดต่อมาด้วยอะ
อันนี้คือถามจริงไม่มีโปรเจกต์ติดต่อมาเลยสำหรับเรื่องงานแสดง
ไม่ มีเขามีเช็คมีแบบเหมือนทำมาแยบๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหมายถึงว่าส่งมาแบบ เป็นทางการอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีนะยังไม่มี
จริงๆมันเกี่ยวกับว่าเราต้องการพักด้วยไหมกินเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เยอะๆเหมือนกัน
อะไรนะครับ โอ้ผมก็พักมานานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็พักมานานแล้วนะจริงๆโอ้โห
คือเรา
ตั้งแต่ซองแดงนี่ผมถ่ายตั้งแต่ก่อนไปเรียนอะไรเงี้ยก็ ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วก็ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วฮะ
อ่า
ใช่ครับพร้อมแล้ว
เราว่าชาโอ้โหการันตีแบบนี้บทหลังจากนี้มันจะต้องมีการ
ใช่มันงานในการรับงาน
คัดเลือกแค่
ฮะ
มันต้องคิดมากขึ้นเลย
ไหนอะ
ก็ไม่ได้คิดมากเลยครับแค่รู้สึกว่าหมายถึงว่าถ้าโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ที่มันน่าสนใจแล้วผมว่า ผมจะใช้คำว่าผมจะคุยกับทีมงานของผมอะไรเงี้ยผมจะชอบพูดว่าอยากหางานที่มันแบบ ปลุกไฟอ่ะแบบ เร้าใจอ่ะงานที่แบบเรารู้สึกว่า เราแบบเราเห็นบทเราเห็นไอเดียเราเห็นคนทำงานแล้วหมายถึงว่ามันอยู่ใน pacing เนี้ยมันอยู่ใน pacing ของการที่แบบเรามาสร้างงานดีๆกันเรามาทำงานที่เรารู้สึกว่า เราใช้ passion ลงไปกับมันแบบเต็มที่แล้วมันปลุก มันเป็นไอเดียที่มันปลุก motivation ในใจเราได้อะไรเงี้ยผมอาจจะมองหาอะไรแค่นั้นมั้งครับ
ทิศทางของงานมันเกี่ยวว่ามันต้องไกลไปแบบระดับโลกหรือว่าไปแบบ
ไม่เลยครับไม่เลยครับผมว่าจริงๆมันเป็นอะไรก็ได้ที่แค่ทำให้เรา ตื่นเต้นกับมันน่ะอยากจะเล่นมันน่ะผมว่าแค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้คืองานเพลงอาจจะต้องมีต่อไปใช่ไหมพี่
งานเพลงก็มีครับมีครับมีเรื่อยๆตอนนี้ก็กำลังพยายามทำ เพลงปิดอัลบั้มแรกตอนนี้ที่กำลังจะทำให้เสร็จแล้วก็พอจบอัลบั้มก็ ขึ้นอัลบั้มใหม่แล้วก็อาจจะมี เดี๋ยวบอกครับ <laughs> เดี๋ยว
มีคอนเสิร์ตไหม <laughs> จะมีคอนเสิร์ตเป็นอัลบั้มไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่กิน
เดี๋ยวรอติดตาม <laughs> ฮะ
<laughs> เริ่มมีพิรุธ
ฮะฮะ ฮะ
วงเวอร์ชัน2จะมีไหม
เออมาค่ะ
อะไรนะฮะ
หลายคนถามหาบงเวอร์ชัน2
บงเวอร์ชัน2เหรอ ก็ เดี๋ยวเราติดตามแล้วกัน <laughs> อาจจะมีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ อันเดิมมันเริ่มแบบ
อ่าใช่มันใช้งานมานานแล้วใช้งานมานานแล้ว
ถึงเวลาของมันแล้วแล้วก็จริงๆแล้วผมว่าเวลาจะทำบงมันต้องมีวาระของมันครับใช่
ล่าสุดหลายคนโฟกัสตอนที่ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลทราย
ฮะ
มันมีภาพออกมา
ครับ
กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเป็นไงครับพี่กิ้นมันอยู่มาว่าได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ก็เพิ่งเห็นผมก็งงๆนิดนึงเลยงงนิดนึงมากกว่าเพราะจริงๆแล้วมันไม่ ได้มีอะไรอะไรเงี้ยเพราะผมว่าผมไม่ได้ปิดบังอะไรอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มันก็เป็นการไปเที่ยวกับเพื่อนแบบปกติทั่วไปไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ผมแบบคิดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็แค่เหมือนถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ไปอะไรเงี้ย
กลายเป็นว่าคนจับตา
จับตา
ฮะ
กับพีพี
เรื่องความสัมพันธ์
ว่าห่างกันหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะเออ
ฮะ กับพีพี
ใช
ตัว่
เพราะว่าเรามีแฟน
ก็ อ๋อไม่มีแฟนไม่มี <laughs> แฟนไม่มีคนนั้นเป็นเพื่อนผมตั้งแต่ปีหนึ่งที่มหาลัยแล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ที่ไปเรียนอังกฤษอยู่ในแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยก็พอดีเป็นช่วงแบบแก๊ปว่างๆก็เลยไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยเห็นใจเขาเนี่ยเขาโดนแบบ
เออ
ออกทรงออกสื่ออะไรเงี้ยปกติเขาแบบเก็บตัวอะไรเงี้ยครับผม
เออ ได้คุยขอโทษเขาบ้างไหมฮะ
ก็มี
ตัว
พิมพ์ไปขอโทษมีพิมพ์ไปขอโทษเลยก็เกรงใจเขามากกว่าอะไรเงี้ยว่าเหมือนกับว่าโดนเชื่อมโยงไปแล้วก็หมายถึงว่าเดี๋ยวมันจะต้องมี DM อะไรเข้ามาอะไรเงี้ยก็สงสารเนาะนี่แต่
ตัวเขางงไหมพี่กิน
เขาก็ผมว่าเขาก็คง
หรือชินไปแล้ว
ง งงบ้างแหละแต่ผมว่าคนที่อยู่รอบๆตัวผมอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ จะค่อนข้างเข้าใจ culture อยู่ประมาณนึงครับ
แล้วเขาได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เยอะไหมเหมือนมีคนเข้าไปถล่ม
ก็ มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
โอเคไหมหรือว่าเขาก็แบบไม่โอเค อยาก
ผมว่าพูดว่ายังไงอ่ะคนที่เขาไม่ได้เป็น Public Figure อะครับหมายถึงว่าอย่างเราอะไรเงี้ยเราอาจจะคุ้นชินกับการที่มันมี
ไม่วิพากษ์วิจารณ์
DM หรือมีคอมเมนต์หรือว่ามีการพูดถึงอะไรต่างๆมีการเขาเรียกว่า วิจารณ์ทั้งในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบอยู่เป็นปกติอะไรเงี้ยแต่ผมว่าคนที่เขาอย่างเพื่อนผมเงี้ยเขาก็เป็นคนธรรมดาเก็บตัวทั่วๆไปอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อาจจะมีช็อกนิดนึงกับการที่อยู่ดีเขากลายเป็นเป้าที่ สังคมให้การสนใจอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะมาใน direction ที่ บวกหรือไม่บวกอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อาจจะงงช็อกน้ำนิดนึงครับ
เออแต่ตัวพี่กินต้องลำบากขึ้นไหมในการที่จะต้องวางตัวเองว่าเอ้ยจะ
ฮะ
เข้าใกล้ใครแทบจะไม่ได้เลย
จริงๆผมก็คิดว่าหมายถึงว่าคนที่อยู่รอบตัวผมอะมันเป็นเหมือนสิ่งที่มันตามมาแหละหมายถึงว่ามันเป็นผล ของสิ่งที่เราเป็นอะแล้วหมายถึงว่ามันก็การที่ใครมาอยู่รอบๆตัวเราอะไรเงี้ยบางทีในบางบริบทมันก็อาจจะถูก เกิดการชี้นำให้มันไปสู่ความเข้าใจหรือว่ากลายเป็นเป้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า มันก็เป็นความยากของผมเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่ง เวลาเราจะ ไปมีเพื่อนมีอะไรบางทีแบบเอ้ยอย่าถ่ายนะเว้ยเฮ้ยอย่านั่นอย่านี่อะไรเงี้ยผมก็เกรงใจเขานะอยู่ดีแบบบางคนบางทีเพื่อนแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ให้เขาทำอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ยแต่ปกติผมก็ นานๆจะโพสต์ IG สักทีหนึ่งแบบสักเดือนหนึ่งผมจะโพสต์ไลฟ์สไตล์สักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็พอโพสต์มาก็ แจ็คพอตแตก
<laughs> กลายเป็นประเด็น
<laughs> แจ็คพอตแตก ฮะ
กับอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับว่าเราห่างกับพีพีไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เชื่อมโยง
มีปัญหา
ฮะ
เขาโยงมาจาก
จากข่าวนี้ไปโยงกับอีกประเด็นหนึ่งว่าแบบเราห่าง
ฮะ ครับ
นี่เป็นสาเหตุถึงความห่าง
ฮะ
หรือเปล่า
ไม่ครับไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยเพราะว่า เรื่องผมกับพีพีอ่ะจริงๆ อย่างที่ผมบอกจริงๆหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเห็นภาพเราอยู่ด้วยกันเยอะทำอะไรด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วช่วงปีที่แล้วอ่ะมันมีตัว Red Project ที่มันมีทั้งหนังแล้วก็มีทั้งคอนเสิร์ตที่หมายถึงว่ามันก็มี process หรือมีอะไรต่างๆมากมายที่มันต้องทำด้วยกันอะไรเงี้ยตั้งแต่การถ่ายหนังการเตรียมตัวถ่ายหนังการประกาศโปรเจกต์อะไรกันมาพอหนัง on ปุ๊บมันก็จะมีการ PR มีการไปออกรายการทำนั่นทำนี่ด้วยกันอยู่ในสื่อด้วยกันทำงานด้วยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยรวมถึงคอนเสิร์ตมันก็เกี่ยวเนื่องแล้วมันก็ต่อกันมาตลอดทั้งปีที่แล้วอะไรเงี้ย แต่ผมว่าหมายถึงว่าจริงๆตอนนี้ มันจบ Red Project แบบยังเป็นทางการแล้วเนาะหมายถึงว่า จบหนังไปแล้วจบคอนเสิร์ตไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาของมันที่ทั้งพีพีแล้วก็ผมอะเราก็ต่างมีไอเดียหรือว่า มี สิ่งที่เราอยากจะทำในมุมของการเป็น ตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยการเป็นศิลปินหรือว่าการทำงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพีพีเขาก็คงมี direction แล้วก็มีไอเดียมีอะไรของเขาอะไรเงี้ยผมก็มีของผมอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าปีเนี้ย ไปถึงปีหน้าผมว่าไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอกันเลยนะผมว่ามันยังมีเหตุที่
จะได้เจอกัน
มีอะไรที่เราต้องเจอกันอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆแต่ว่าหลักๆผมคิดว่าdirection ของทั้งคู่มันจะออกมาในทิศทางของ
เป็นงานเดี่ยว
โซโล่มากกว่าครับผม
แต่ช่วงหลังๆก็เจอกันอยู่บ้าง
เจอครับเจอบ้างเจอตลอดครับใช่ใช่
เจอกันบ่อย เวลาเจอเรามีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมว่าถึงเรื่องกระแสนี้ที่แบบหลายคนจับตามองเรื่องความ
หมายถึงเรื่องนี้เหรอครับเรื่องทะเลทรายเนี่ยเหรอหรือว่า
เรื่องความสัมพันธ์ว่าดูห่าง ไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องหลายๆคนจับว่าเราห่างกันอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะ
การอะไรเงี้ย
อ๋อ
กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคุยบ้างแต่ผมว่า ก็จริงๆก็ไม่ได้คุยอะไรมากอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นพูดยังไงอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะ เราอาจจะคุ้นชินกับมันไปแล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางทีแบบ ช่วงนี้แบบไม่ทำไมไม่ได้คู่กันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีสิ่งนี้เข้ามาเรื่อยๆตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้วแล้วก็ผมว่าเราต่างรู้ด้วยกันมั้งว่าตอนนี้หมายถึงว่าเขากำลังโฟกัสกับอะไรอยู่เรากำลังโฟกัสกับอะไรอยู่แล้วก็มันเหมือนเรามันไม่ได้มีอะไร ที่ต้องจูนกันในเรื่องนี้ครับ
ยังไม่มีปัญหาที่ต้องมานั่งจูนกันเพราะเรารู้ต่างรู้
ใช่ใช่ครับ
position ของตัวเองอยู่
ครับใช่ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยวันนี้เป็นสัมภาษณ์จริงจังเหรอเนี่ยตายแล้วโอ้โห เออ นานๆทีนานๆที
นานๆทีเจอเรื่องนี้ต้องเคลียร์
พี่ไปขอคำนี้ก่อนนะหนึ่งสองทีนะหนึ่งสองทีนะหนึ่งสองโอเค
ฝั่งนี้ได้ไหมหนึ่งสองสาม ตัดแล้วหน้าหวานมากเลย
อะไรนะ
หน้าหวาน
แล้วตัดผม
นะ
ช่วงผมก่อนเออหลายคนสงสัยว่าเมื่อไหร่จะตัดผม
เออทรงผมดีๆตัดแล้ว
แต่แล้ว
เนี่ยผมเพิ่งไปตัดผมมาเนี่ย
ตัดแล้วเหรอ
เนี่ยหน้าหวานมากเลย
ตัดมา2 วันฮะ
อ่ะต้องนี้หนึ่งอ่ะ
โอ้ยไอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว รุ่นใหม่
มียัง
อ๋อไม่มีผมใช้
อ๋อพอ
เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งครับผม
เออ อย่าพูดได้ไหม
เกือบไปแล้ว
จะพูดเองจ้ะ
นี่รอก่อนอยู่
ครับผม มารุกินมารุกิน